หาสรรพสามิตสรรพสามิตก็ให้ความร่วมมือว่าจะต้องไม่ออกไปอนุญาตเร่ขายนะเพราะอะไรครับเดี๋ยวนี้สงกรานต์มันมีทั้งบุญพเวทบั้งไฟมีผ้าป่ามาในชุมคุ้มวัด
อืม ครับ
เราก็ให้เยาวชนไปดูว่าบริเวณวัดจะต้องปลอดเหล้านะ
อืม
และสถานที่งานบุญประเพณีต้องปลอดเหล้าในพื้นที่เราทั้งหมดอีสานตอนล่างนี่ตรึงพื้นที่แบบนี้เลยนะ
อืม
เรื่องเรื่องเริ่มต้นจากวัดปลอดเหล้ามาสู่บุญประเพณีปลอดเหล้าเนี่ยสร้างกระแสกันมาก
อืม
ไปเห็นว่านี่คุณคือคุณค่าไม่ใช่ว่าคุณอยากจะกินก็บริโภคเชิญข้างนอกหรือเชิญที่อื่นที่เหมาะสมไม่ต้องสร้างบรรยากาศมาทำลายวัฒนธรรมแล้วก็คุณไปบริโภคในที่เป็นที่เป็นทางที่ไม่ก่อไม่ก่ออะไรไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นหรือไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองได้ยังไง
อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับก็คือว่าให้เห็นว่าบรรยากาศเนี่ยงานบุญประเพณีเริ่มคลี่คลายเราจะเห็นบรรยากาศของการงานศพปลอดเหล้างานบุญกฐินงานอะไรทั้งหลายนะบรรยากาศเริ่มดีขึ้นนะฮะแต่
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มต้นไม่นาน
อ๋อ เริ่มต้นนี่มามามาสองสามปีแล้วครับ
ได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อถ้าวัดเนี่ยผมถือว่า ภูมิใจมากร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะฮะงานบุญนะฮะ
พูดถึงวัดนะฮะอืมงานบุญต่าง
แล้ว แล้วก็งานถ้า ที่ที่อันหนึ่งที่คุยต่อเนื่องกันก็คือ มาตรการทางสังคมอีกอันหนึ่งที่ที่รณรงค์แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ๆครับ
เรารณรงค์ไปร่วมกับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดอย่างที่ทางอุบลท่านผู้ว่าชวนเป็นประธานอย่างเงี้ยนะฮะคือถือว่าเป็นต้นแบบของที่ของที่อื่นด้วยนะฮะ
ฮะ ครับ อืม
ก็ไปร่วมบอกว่า <coughs> อันนี้ก็คือแจ้งเหตุว่ามีการกระทำผิดกฎหมายยังไงแล้วก็บอกกล่าวให้ออกข้อบังคับออกมาข้อบังคับเพื่อที่จะนำไปสู่การรณรงค์ว่า
ครับ อืม
สถานที่ห้ามดื่มห้ามขายห้ามโฆษณาอะไรต่างๆเพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมฮะ
ครับ
แค่มาตรการทางสังคมแค่ประเพณีวัฒนธรรมในความเชื่อมันเอาพฤติกรรมคนไม่อยู่จริงไหม
อืมอืม
ครับ ทำไมกินเหล้าไม่ชอบใส่หมวกกันน็อก <laughs> มันเอาพฤติกรรมไม่อยู่ทำไมไม่ต้องซ้อนสาม
อืม
เออมาเล่นสงกรานต์แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ไม่มีคนทาแป้งไม่ได้
อืม
เครื่องมือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือไปช่วยไงฮะ
ครับ
ไปช่วยควบคุมณวันนี้ถ้าแจ้งจับไม่มีที่ขัง
อืม
นี่คือเรื่องจริงนะฮะมันผิดกันหมดเลยดังนั้นทำอย่างไรให้รู้อย่าอ้างว่าไม่รู้
ครับ อืม
จริงๆกฎหมายมันมันรู้อยู่แล้วเพราะถ้าสรรพสามิตออกไปอนุญาตให้เนี่ยเขาบังคับอยู่แล้วว่าเวลาขายเท่าไหร่
ครับ
เช้าบ่าย นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่า เราเนี่ยจะทำการรณรงค์ในพื้นที่เนี่ยโดยใช้ให้สร้างกระบวนการการเกิดการมีมีส่วนร่วมนะครับ
ครับ
คุณชูชัยต้องทราบนะว่าวันนี้เนี่ยกฎหมายในเมืองไทยมากมาย
อืม
แต่ก็ไม่อาจที่จะทำอะไรได้มากมายเท่าไหร่นักเพราะพฤติกรรมของคนนี่แหละฮะ
ครับ ครับ
แม้กระทั่งเรื่องของการม็อบที่ผ่านมานะครับเพราะอารมณ์มันเกิดขึ้นมันมันเอาไม่อยู่กฎหมายก็ขนาดแรงๆจะเอาไม่อยู่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม ฮะ ฮะ
แต่เรื่องอารมณ์ <coughs> เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทำไมมันเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักทำลายสังคมวัฒนธรรมและครอบครัวขนาดนั้น
อืม ครับ ครับ
เพราะมันเป็นตัวกระตุ้นไงฮะ
อืม
มันไม่ใช่สินค้าธรรมดา
ครับ
แต่เป็นยาเสพติดที่ถูกกฎหมาย
อืม
แปลกไหมฮะ ถ้ามันผิดกฎหมายเหมือนยาบ้าผมก็สงสัยเขานี่ขนาด
ฮะฮะ
โทษหนักเหมือนยาบ้ายังเอาไม่อยู่นะ
อืม
นะครับอันนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
กับบุหรี่นี่สู้ไหนหนักกว่ากัน
เอ่ออันไหนหนักกว่าโทษเหรอครับ
หมายถึงว่าการต่อสู้รณรงค์เรื่องเหล้ากับเรื่องบุหรี่นี่เรื่องเหล้าน่าจะหนักกว่าไหม
บุหรี่นี่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาบุหรี่นะฮะยี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
ฮะ ฮะ
ทีนี้สุราเนี่ย
สุราดูเหมือนจะหนักกว่า
โอ้โห
ทั้งเรื่องผลประโยชน์ทั้งเรื่องฮะ
หนัก ออกแรงโอ้ใช่ใช่ครับอันนี้หนักหนักอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม
เราเราคือในอยู่ในสังคมไทยเนี่ยทำอย่างไรให้ให้อยู่อย่างอย่างรับผิดชอบ
ครับ
นะครับพวกเรารณรงค์เนี่ยนะคือเป็นเรื่องที่การเตือนสติให้รู้เท่าทัน
ครับคุณบำรุงครับ
นะครับนี่สำคัญครับ
ถ้าพยายามอย่างนี้แล้วดูเหมือนก็มีความพยายามในงานบุญประเพณีนะรวมทั้งสงกรานต์ด้วยเนี่ยทำไมยอดมันถึงเพิ่มขึ้นมันไม่ลดลงมันต้องทบทวนว่าเรา
ครับ หมายถึงยอดไม่ลดลงหมายถึงยอดอะไรฮะอุบัติเหตุอ๋อครับคืออย่างนี้ฮะ
ยอดคนเจ็บคนตายอุบัติเหตุจราจร
เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าเจอเกิดจะถ้าไปบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะมันเป็นตัวกระตุ้น สามจุดแปด เท่าฮะความรุนแรงของมัน
ครับ
ตัวเลขของหมอเนี่ยอุบัติเหตุก็คือว่าถ้าเจอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุธรรมดาถ้าในนั้นมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ย มีสิทธิ์ตายสองเท่าเลยฮะ
อืมฮะ
เห็นไหมครับนี่ขนาดแบบไม่ใช่ว่าตายเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะมันตายเพราะไม่ได้ใส่หมวกใส่หมวกกันน็อก
ฮะ ครับใช่ครับแต่การรณรงค์ของเราไม่ได้ผลหรือเปล่ายอดถึงไม่ลดลง
มันเรื่องความเร็ว อ่า ไม่ใช่เพราะปัจจัยเรื่องอุบัติเหตุมันเกิดปัจจัยอื่นด้วย
อืม
หนึ่งมอเตอร์ไซค์มันมากขึ้นเรื่อยๆไม่พร้อมที่จะขี่
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับทีนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยเรารณรงค์แบบสร้างกระแสภาพใหญ่
ครับ อืม
ใหม่ก็คือว่าเราต้องเข้าถึงตัวปัญหาฮะ
ครับ
ครอบครัวอย่างที่หมอว่านี่สำคัญนะฮะต่อไปทิศทางของเราเนี่ยเราจะมุ่งไปที่ครอบครัวเลย
อืม อืม
ผมมีเนี่ยผมมีครอบครัวเนี่ยผมมีมอเตอร์ไซค์อยู่สองคัน
ครับ
มอเตอร์ไซค์บางทีลูกขี่มันก็มีมีกระจกมันมีความพร้อมอะไรทุกอย่าง คนมีรถต้องรับผิดชอบของตัวเอง
ครับ
เออแล้วครอบครัวอบอุ่นเนี่ยสร้างเกราะกำบังให้กับดูแลลูกหลานไม่ได้ห้ามนะฮะแต่ว่าให้มีสติรู้เท่าทันว่าอะไรควรไม่ควรไง
ฮะ อืม ครับ อืม
สภาพแวดล้อมเริ่มดีขึ้น
ครับ
ประเพณีวัฒนธรรมก็ของดีงามอยู่แล้วเราจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเปื้อนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมอันนี้เรื่องแบบนี้ฮะเป็นเรื่องสร้างสร้างกระแสแต่ทั้งหมดเนี่ยภาคชาวบ้านองคงทำอย่างเดียวไม่ได้ฮะ
อืม อืม อืม
ล่าสุดเนี่ยคือในเชิงพื้นที่ต้นแบบนี่ก็สำคัญนะฮะเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดกันอีกทีว่าพื้นที่ต้นแบบเราจะช่วยๆกันยังไงบ้าง
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยอย่างที่ตำบล เมืองแกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
ครับ
ทางเทศบาลเนี่ยเขาให้เยาวชน รุ่นใหม่นะฮะจริงๆเยาวชนเป็นพันชีวิตนะครับแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันสูง
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีพื้นที่ต้นแบบหมู่บ้านปลอดเหล้าอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ต้องกังวลใจอยู่แล้วเขาช่วยพอมันปลอดเหล้ามันก็หมดปัญหาเหล่านี้ฮะไม่ต้องพูดถึงแต่ทางเทศบาลเนี่ยเขาให้สภาเยาวชนเขาเนี่ยประมาณเกือบสี่สิบกว่าชีวิตนี่นะเดินตระเวนไปเคารพรดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุที่ที่มีอยู่จริงในสิบเก้าหมู่บ้านเขา
อืม ครับ ครับ
ตระเวนไปเลยนะฮะสามสิบหมู่บ้านให้ดู
ครับ
ให้เห็นคุณค่ามันเป็นยังไงบ้างเห็นภาพบรรยากาศใหม่ก็คือว่า ไม่ใช่เยาวชนจะทำเรื่องที่มันเลวร้ายไปซะทั้งหมดแต่เขาอยู่รู้จับไม้จับมือกัน
อืม ฮะ
พอมันเป็นเครือข่ายแบบนี้นะมันเป็นเฝ้าระวังกันได้มันตักเตือนกันได้ไง
ครับ
เอออย่านะมันเตือนสติกันได้ครับแต่นั้นมาตรการการเตือนสติทางสังคมก็มีหลายช่องทาง
ครับ ครับ
นอกเหนือจากการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
นะครับ
ท่านอื่นครับรณรงค์กันเต็มที่ทางนู้นก็บอกทำงานเต็มที่รณรงค์เต็มที่สสสมีสปงสปอร์ตแต่ยอดทำไมไม่ลดลง
ยอดมันไม่ลดลง ผมว่ามันมีเรื่องของทั้งสังคมมันมีการกระตุ้นอะไรบางอย่าง ตัวอย่างที่ดีที่เมื่อกี้ท่านคุณบำรุงได้พูดถึงผมคิดว่ามันต้องพยายามดึงเอามาจากไม่ว่าจะเป็นอะไรดีๆในหมู่บ้านต้องพยายามเชิดชูเขาแล้วก็ให้ให้รางวัลเขาหรือว่าเออ
ครับ ยังคงต้องทำงานอีก
ใช่
ระยะหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ว่าบุหรี่ต้องยี่สิบปีนะกว่าจะ
ยาวนานฮะ ยาวนานครับ
กว่า
ยาวนาน
เรื่องนี้
จะเป็นสังคมยอมรับว่าเออบุหรี่ตรงนี้ต้องสูบเป็นที่เป็นทางนะฮะสุรานี่ก็เริ่มต้นมาไม่นานนะครับ
ต้องมุ่งไปใช่ใช่ต้องต้องมุ่งไปที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไงฮะ
ผม
ฮะ
ผมผมมองอาจจะมองต่างต่างจากทั้งสองท่านนะครับว่า
คุณสมบัติ
ถ้าถ้ารณรงค์เรื่องสุราเนี่ย
ครับ
เรารณรงค์มาก็นานพอสมควรนะแต่แต่ไม่ยาวนานเหมือนบุหรี่
อืม
ทำไมลดสักทีเพราะว่า
อืม
รณรงค์ไปจนจนชาวบ้านหรือว่าสังคมมองเห็นว่าช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์ก็จะมีรณรงค์แบบนี้แหละ
ครับ
ก็ไม่ได้ฮือฮาเท่าไหร่ เพราะว่าผมไปผมไปเห็นภาพหนึ่งมันสะท้อนใจผมมากก็คือเรื่องไข้หวัดสองพันเก้า
ครับ
มันฮือฮามาแป๊บหนึ่งนะครับทีนี้
อ่า
มีวัยรุ่นสองคน
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์จอดติดไฟแดง ติดแมสหมดนะครับสองคนแต่ไม่สวมหมวกกันน็อกครับ
อือฮึ
อืม
อันนี้ผมผมอยากสะท้อนให้เห็นว่าเอ๊ะเรารณรงค์หมวกกันน็อกรณรงค์เรื่อง
เออ
อุบัติเหตุช่วงเทศกาลเนี่ยมาก็พอสมควรแล้วทำไมมัน
อ่า
มันไม่ได้ผลแต่ว่าสองพันเก้ามาแป๊บเดียวก็ไป
อ่า
นะ
เออน่าสนใจนะฮะ
อ่าน่าสนใจไหมคุณสุชัยว่าเพราะว่า
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ครับเห็น จอดรถติดไฟแดงแต่ว่าทั้งสองคนน่ะ
ครับ
ปิดสวมแมสหมด
ครับ
ไม่สวมหมวกกันน็อกครับ
อ่าฮะ
ครับ คุณผู้ชมครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับโทรมาคุยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวมาดูว่าทางออกในเรื่องนี้แต่ละท่านจะมีมุมมองอย่าง